รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ เวลาดีๆ สี่โมงครึ่งทางมูลนายทีวีแห่งนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงชิงช้าการละครตอนนี้นะคะ แฟนคลับของรายการของเราเนี่ยชอบมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ทุกคนสนุกสนานนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะ จะได้เปลี่ยน character รวมถึงพิธีกรด้วยนะคะ แขกรับเชิญนะคะจุ๋ยภูมิใจเสนอมากๆ เพราะเธอคนนี้นะคะ เคยมารายการของเราแล้วค่ะ แต่มาในช่วงเสียงดีมีค่าเทอม แต่วันนี้สิคะ เธอทำตามความฝันสำเร็จแล้ว เธอได้เป็นถึงนางเอกภาพยนตร์นะคะ เรื่องพุ่มพวง นั่นก็คือน้องเปาเปาวลี ถ้าพูดอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมต้องอยากเจอเธอแล้วล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับชิงช้าการละครตอนคนล่าฝันค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองมาเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันตั้งกระตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรต่างเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่เมื่ออ้าวตา
พอ พอเหอะแม่ คนเยอะแยะหนูอายเขา
โอ้โห ทำไมไม่ชินแล้วคนเยอะแยะเลยดีโอ้โห พูดจะพูดเนอะเนอะไม่อายของมึงนะเนี่ย
ก็หนูคนสุพรรณ แล้วแล้วแม่พูดอย่างเงี้ยสำเนียงมันไม่ใช่สุพรรณเลยแม่
สุโขทัย
แล้วแล้วไหนแม่บอกว่าหนูเป็นคนสุพรรณไงแม่
ก็ไม่ได้เถียงก็เนี่ยสุพรรณสุโขทัยพ่อหาดใหญ่ เอาอย่างที่แม่บอกเลยนะไม่ต้องอายเขาทำอะไรทำให้เต็มที่เรามีความฝันแล้วดูอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เห็นเปล่าเขามุกมานะนะเขาไปไปร้องเพลงเขาประกวดร้องเพลงนะเขาได้ขันน้ำเขาได้พันรองเขาได้แปรงสีฟันฟรีโอ้ยอยาก
หนูอยากได้สบู่
สบู่มาแล้วอีงานก่อนก็ได้สบู่มาแล้วอะ อีงานนี้ต้องแปรงสีฟันยาสีฟันนี่
อืม
แม่จำได้เปล่าสมัยที่แม่ประกวดจำได้เปล่าเป็นไง
จำได้ แพ้ทุกรอบ ไม่อะ
นี่ตกลงเวทีประกวดหรือป่าช้าเนี่ย
ไม่เห็นมีใครเลยแม่
นี่ไม่มีใครละมั้งเนี่ย พอบอกว่าประกวดวันนี้
แม่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่กลัวอะไรแล้ว
แม่อย่าไปสบตาเขา
เอ๊ะในห้างเขาให้คนแบบนี้เข้าได้ไหมคะ
ไปไหนมาครับ
จะมาประกวด
เอ้ย ไม่ไม่ต้องบอกแกด้วยเหรอ มาทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับแก อีกหน่อยลูกฉันจะดังแล้ว แต่งตัวก็ไม่น่าพูดด้วยแล้ว
คุณเป็นคนอย่างนี้นะ
ทุเรศเอ้ยทางนี้
ก็บอกแล้วส่งให้เราเองอะ
ไม่ต้องคุยกับแกแล้วฉันจะคุยกับคนนี้เนี่ยที่มาจัดงานเนี่ยงานประกวด
ทำไมบุคลิกผมไม่ไม่ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้คุยไม่ได้หรอก
คุณจะมาทำอะไรครับ
อยากจะเอาลูกมาประกวดแต่ไม่อยากบอกแกเดี๋ยวแกจะรู้เปล่าๆเดี๋ยวฉันจะรอคนที่เขารับสมัครเนี่ย
ผมนี่แหละครับ เจ้าของงานเจ้าของค่ายเทปใหญ่ ตอนนี้จริงบริษัทผมนี่กำลังหาศิลปินเนี่ยไปป้อนให้ค่ายเทปใหญ่ๆตอนนี้ค่ายเทปแต่ละค่ายอ้าปากรอผมทั้งนั้นแหละครับรายการผม
สวัสดีค่ะนึกแล้ว พวกคุณนี่ราศีแปลกจริงๆนะ ปกติคนมีตังค์นี่ราศีดีอยู่แล้วแต่คุณนี่ราศีดีมาก
โอ้เหรอพ่อเป็นงูสามเหลี่ยมเปล่าเนี่ยเหลี่ยมจัดเหลือเกินงั้นกรอกกรอก
หยอกหยอกเล่นเป็นเจ้าของงาน
ครับผม
เป็นเจ้าของบริษัทค่ายเพลง
ครับผม
อยากจะบอกลูกสาวอยู่นะไปประกวดหลายต่อหลายที่ไม่จะว่าเป็นขันน้ำพานรองนี่ค่ายทงค่ายเทปที่ต่อนะจะไปอัดแผ่นเสียงนะฉันก็บอกเอ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวต้องพามาเวทีนี้ก่อนยังไงยังไงต้องผ่านเวทีอันทรงเกียรติตรงนี้ก่อนนะฉันนะตั้งใจมาเจอแกนี่ไม่กล้าบอกใครนะจริงๆมีหลายๆคนนะบอกว่าเอาลูกไป
อืม อ่าขอโทษขอขอ ขอเวลาให้ผมพูดมาก นะ กรอกกรอกไปสมัครเลยดีกว่า กรอกเลยเหลืออีกหลายตัว
ค่ะ
อ้าวกรอกแล้วก็เซ็นเลยครับอ่านรายละเอียดแล้วนะ
อันนี้เซ็นไม่ได้ฉันเขียนได้ปะ
ได้ครับ
ถ้าบอกให้มีลายเซ็นเกิดมาไม่เคยอะไรมีลายเซ็นก็เขาไม่ใช่ดาราเนาะ
ครับ
ว่าดาราก็ต้องมีลายเซ็นวะเรา
ครับ
ฉันคนบ้านนอกเขียนชื่ออย่างนี้ได้เลยนะ
หนู ต่อไปอย่าเป็นอย่างแม่นะลูกนะ ถ้าอยากมีอนาคตดูมุมอะไรคล้ายๆพุ่มพวงดวงจันทร์ตอนเข้าวงการใหม่ๆตอนเล็กๆเลย
อืม
แต่แม่นี่
แม่นี่แกเจอฉันแก่แล้วอยากจะเห็นตอนอายุสิบสี่
สวย
ขี้เล
นั่งๆเลยเขามาประกวดร้องเพลงฮัลโหลฮัลโหล ครับผมมิตรรักและแฟนเพลงครับการประกวดร้องเพลงวันนี้ยุติธรรมครับผม
อ่ะ กรรมการยังไม่มาเลย
นี่มาแล้ว คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้พบนักร้องประกวดคนนี้เป็นคนแรกพบกับเล็กเก้สกาตัวพ่อครับพบกับทีน่า
พี่พี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ๊ะไม่ปรับไม่ไม่ปรับแพ้เลยกันอย่างเงี้ย ก็ไม่ตัวเบลอทำไมโง่ไม่เห็นไง
ดนตรี one more time
เฮ้ยนี่มันแพ้ มาอีกแล้ววะ เอาอีกแล้ววะเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
เมื่อไหร่ลูกลูกจะได้ร้องเนี่ย
ใคร
ยังหาไม่อีกนานไหม
ตามคิวตามคิว
โอเคครับพร้อมค่ะ
มา
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
บางคนเขาก็เรียกเล็กเก้
พี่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 
บางคนเขาก็เรียกสกา
พี่
สกานั่นมาจากไหนเป็นของคนไทยตั้งแต่โบราณนานมา
พี่พี่
เป็นของคนไทยชัดๆท้าวพรหมทัตก็ยังเล่นสกา
พี่พี่
หมากฮอตหรือว่าหมากลุกก็ยังไม่สนุกเหมือนกับเล่นสกา
เอ้า พี่
เล่นสกาจนเสียกากีพญาครุฑพาหนีเพราะมัวแต่เล่นสกา
พี่ เฮ้
คนทันก็แปลงเป็นไร
ใช่
แทรกขนไปที่ปีกครุฑา
พี่พี่
คอยเห็นแม่นางกากี คอยเห็นแม่นางกากี
เขาบอกว่านี่เลดี้กาก้า พี่
อะไร
โชว์กันเลย สองคนโชว์กันเลยแล้วก็ตัดสินกันเลยใครแพ้ชนะกลับ
ทำไม อ้าว เดี๋ยวแม่คุณอะไร
บ้าปะเนี่ย บ้าเปล่า
ก็บอกให้ดูว่า
คนนี้เขาประกวดแล้วมายุ่งอะไรเนี่ย เป็นพิธีกรเป็นคนจัดงานเป็นกรรมการเป็นเจ้าของแล้วทำไมเป็นนักร้องด้วยไง
พอ ลืมบอกไปปริญญาเอกใบที่หกอะมันเอกคอรัส คนต่อไป ฉายาเขาไม่ธรรมดาครับ ฉายาเขาคือกีตาร์คีย์เดียว ปรบมือต้อนรับ จินจุ้งกีตาร์คีย์เดียว
สู่ เดี๋ยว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  โอ้ย ไม่สูงนะฮะ
ขอโทษเลยครับ ครับผม ผมไม่เกี่ยวกิโอ้โหจินจุ้ง
นี่ลักษณะนางเอกจะเอาร้องเมื่อกี้
มันเตี้ยค่ะอ่า
คนบ้าเลยเอาก้นร้องไม่ได้ก้นไม่มีเหงือก ครับปรบมือให้กับจินจุ้งกีตาร์คีย์เดียว
ใจ สู้หรือเปล่า
ดีมาก
ไหว ไหมบอกมา
ไหวไหม
โอ
พอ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 
กาส
เพลงเขาไหวเราไหวไหม
ทำไมศพประมาทอย่างนี้ไม่ทราบ
ก็ร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมา
จัดไม่ใหม่อีกหน่อยเอางี้
ร้องตั้งใจร้องดินี่จะมาประกวดหรือร้องให้แม่ฟังหรือร้องให้ที่บ้านฟัง
ให้เงียบเงียบตั้งใจฟังเลยเดียวเดียวกับกีตาร์โปร่งคู่ใจขึ้น
มา อ้าวหนูเอาไม่มีดนตรีเหรอคะ
ก็ดนตรีอยู่กับคุณแล้วไง
อ้าว
ไอ้ที่คุณแบกมานี่ไม้ควักปูนเหรอครับ
ลืมลืมค่ะกรรมการโทษทีมา
ไอ้นี่เป็นลูกเล่นของศิลปินผมครับของจินจุ้ง
ใจ สู้หรือเปล่า
วู้วู้
ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า
ดีมาก ขา
ไม่มีทาง
ศรัทธาไม่มีถอยแม้อยากจะพูดเหลือเกินแค่ฟังนี่ก็ศรัทธาถดถอยค่ะ
อ่ะตาหนูแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ครับผม
ไปดิ
คนที่สามครับ
ไป
เต้นเต้นเต้น